ต่อไปนี้คือบทความรีวิว Jeep Wrangler สองพันยี่สิบสี่ เป็นภาษาไทย พร้อมการขอให้กดติดตามตอนต้นและตอนท้ายบทนำช่อง Auto Review Hub และเนื้อหา ห้าร้อย คำ โดยไม่มีเครื่องหมายคำพูด ไม่มีหัวข้อ และไม่มีหมายเหตุ ก่อนเริ่มต้นขอให้ทุกคนกดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับรีวิวรถรุ่นใหม่ สเปคจริง และข้อมูลเชิงลึกแบบจัดเต็ม และวันนี้เราจะพาไปชม Jeep Wrangler สองพันยี่สิบสี่ รถออฟโรดระดับตำนานที่พัฒนาให้พร้อมใช้งานทั้งทางเรียบและทางวิบาก ด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่ง และดีไซน์อันโดดเด่นตามแบบฉบับของรถสายลุยที่หลายคนชื่นชอบทั่วโลก รูปลักษณ์ภายนอกของ Wrangler สองพันยี่สิบสี่ ยังคงความคลาสสิก ด้วยทรงเหลี่ยมไฟหน้าทรงกลม และกระจังหน้าเจ็ดช่องอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมการปรับปรุงวัสดุและโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้น รวมถึงการออกแบบใหม่ ที่ช่วยให้ลู่ลมมากขึ้น เพื่อเพิ่มเสถียรภาพบนทางไฮเวย์และรองรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบเปิดหลังคาถอดประตูและปรับรูปแบบการลุย ได้หลากหลายตามสไตล์ผู้ใช้ ด้านสมรรถนะ Wrangler สองพันยี่สิบสี่ มา พร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบสี่สูบที่ประหยัด และตอบสนองดีเครื่องยนต์ วี หก ที่เน้นพลังสำหรับสายลุย และรุ่นไฮบริดปลั๊กอิน สี่ เอ็กซ์ อี ที่ให้แรงบิดทันใจ พร้อมการขับขี่ที่เงียบเรียบประหยัด และรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งช่วยให้การขับในเมืองลื่นไหล และยังคงความสามารถในการปีนป่ายแบบดั้งเดิมของจี๊ปที่หลายคนหลงรักอย่างเต็มเปี่ยม ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน ด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหม่ ความละเอียดสูงระบบเชื่อมต่อไร้สายที่ทันสมัยวัสดุภายในที่ทนทานและเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ เพื่อความสบายในการเดินทางไกลฟังก์ชันความปลอดภัย ถูกยกระดับ ให้ครบครันทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและโครงสร้างที่เสริมความแข็งแรงเพื่อช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ความโดดเด่นด้านการลุยถือเป็นหัวใจของ Wrangler ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับโหมด ได้ความสูงใต้ท้องรถที่มาก และดิฟล็อกหน้า หลังช่วยให้ผ่านดินโคลนหินและความชันได้อย่างมั่นใจรุ่นรูบิคอนเพิ่มอุปกรณ์ออฟโรดพิเศษ ทั้งยาง all-terrain ขนาดใหญ่กันชนเหล็ก และระบบช่วยปีนไต่ที่รองรับการผจญภัยหนักแบบเต็มพิกัดแม้จะสร้างมาเพื่อความโหดแต่ช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับทางไกลนุ่มขึ้นลดเสียงลม และทำให้การใช้งานในเมืองสะดวกสบายมากกว่ารุ่นก่อนหน้า การปรับแต่งภายนอกยังเป๊ะ